ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับสู่ Ragnarok Online ช่องTuM2329นะฮะคลิปนี้มันเป็นคลิปเต็มเนาะที่ผม drop การ์ดนะฮะ Star Morroc นะหรือว่า Morroc of Despair Card นะครับที่ราคาขายกันในหลักแสนแหละนะครับ คลิปนี้ผมจะทำ หลายวันแล้วนะแต่ไม่มีเวลาครับ วันนี้มีเวลาว่างนิดหน่อยครับก็เลยมานั่งนะพากย์คลิปของตัวเองนั่นเองนะที่ drop มานะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้ลงนะแล้วมันมีเพื่อนๆหลายคนที่อยากเห็นคลิปเต็มๆเนาะว่าก่อนจะ drop เนี่ย ทำอะไรมาบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตายกี่ครั้งอะไรเงี้ยครับก็เริ่มตั้งแต่ดันหมาเลยนะอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะขึ้นไปสู้กับตัว Morroc แล้วนะครับ ก็ เราก็ฆ่าตามปกติแหละอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าตัวที่ผมลงเนี่ยรอบนี้มันเป็นน่าจะตัวที่ประมาณตัวที่10พอดีเนาะที่ drop นะครับรอบที่10ที่ผมลงพอดีนะฮะผมนะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันดีกว่าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก่อนที่การ์ดบอสจะ drop นะฮะ การ์ดที่ผมได้เนี่ยเป็นการ์ดบอสMorroc of Despair เนี่ยเป็นใบที่2ของเซิร์ฟ Chaos นะครับผมนะใบแรกเนี่ยมีคนได้ไปแล้วนะฮะแล้วก็มีการปิดในราคาที่แพงมากๆนะแต่ใบที่2ก็แพงนะครับผมนะตอนแรกผมยิงไอตัวร่างสำรองไปก่อนนะครับก็ยิงตามเราก็ยิงตามปกติเลยนะฮะสังเกต drop นะผมก็กด drop อยู่นะครับแต่ drop นี้ไม่ใช่เป็น drop HE นะเป็น drop กัมธรรมดานะครับก็คือ drop 100% นั่นแหละนะครับที่เพื่อนๆกดกันนั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้มันก็จะเสกตัวซาตานออกมานะไอตัวนี้แหละที่มัน drop การ์ดนะฮะก็ตั้งแต่เริ่มเลยนะ ผมก็ยิงไปเรื่อยๆเว้ย <laughs> ยิงไปยิงไปยิงไปเรื่อยๆรู้สึกจะมีตายเลยนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับ ช่วงจังหวะเนี้ยมันก็เดินขยับมาหาผมเว้ย ผมก็แบบวิ่งหนีนะวิ่งหนีสังเกตนะผมจะไม่ใช้ปั๊มแบบ ข้าวต้มอะไรนะคือมันมีดอกครึ่งอยู่นะเพราะว่าไอตัวนี้ผมไม่ได้เอาปั๊มข้าวต้มมาอันนี้ก็โดนแบบกระแทกไปทีนึงนะก็ล้มเลยนะครับผมนะ ทุกครั้งที่ผมตายเนี่ยถ้าเกิดผมสู้กับบอสตัวที่ราคาแพงๆเนี่ยผมจะเด้งเกิดทุกครั้งนะผมจะไม่ให้มันเสียรอบอะนะ เพราะคือเหตุการณ์เนี้ยเคยมีรอบหนึ่งแล้วที่ผมแบบตายแล้วผมแบบ เด้งขึ้นมาแล้วก็ยิงอะแล้วก็การ์ดตกอะก็คือคลิปของธนาธรเนาะใครยังไม่ดูก็ไปดูได้ในคลิปที่ผม drop ธนาเนาะพิมพ์ใน YouTube ก็น่าจะขึ้นนะครับ อันเนี้ยผมก็ยิงมาแล้วเดี๋ยวการ์ดใกล้จะตกแล้วนะเพื่อนๆ เนี่ยผมก็ยิงไปเว้ย ติดแข็งใบดงใบเดฟก็ยังไม่ได้กดนะครับแล้วผมก็วิ่งออกมาเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปเดียวที่ผมทำไฮไลท์เนาะที่เพื่อนๆเห็นกันในกลุ่มเนาะ นี่แล้วผมก็หมาล็อกแล้วก็ยิงครับ ดูจังหวะที่แบบแสงมันตกดิคือแบบ ฟิงเห็นปะคือแบบโอ้โหช่วงจังหวะเนี้ยผมแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยการ์ดตก ผมแบบทำอะไรไม่ถูกนะ ช่วงนี้ผมน่าจะลุกขึ้นไปอยู่นะ ลุกขึ้นไปทำอะไรรู้ป่ะลุกขึ้นไปจับหมอนมาเว้ยแล้วก็ดีใจเว้ย <laughs> แล้วก็กลับรีบกลับมาแล้วก็เช็คใหญ่เลยเฮ้ยจริงวะเนี่ย Morroc of Despair ว่ะเฮ้ยตกไอ้เหี้ยเอ้ยการ์ดตกอะไรเงี้ย ดีใจมากๆเลยนะแล้วเราก็แบบว่า โอเคไอ้เหี้ยการ์ดตกแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปโพสต์โชว์เพื่อนในกลุ่มหน่อยนะฮะผมก็เลยไปโพสต์เนาะในกลุ่มแบบ Facebook นะครับแล้วก็แชร์ไปในกลุ่มเลนนะก็มีการแบบแตกตื่นกันนะครับ ก็มีการแตกตื่นกันประมาณนึงแล้วกันนะแล้วคนก็ ไปทำ quest ลงดันนี้เยอะเนาะ <laughs> ก็คือแบบว่า drop แบบงงๆนะฮะ drop แบบงงๆแล้วก็แบบว่าแบบแล้วเป็นการ์ดที่ราคาแพงด้วยเนาะผมก็เลยแบบเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมัน drop กับเราแล้วนะเดือนนี้คือเดือนที่แล้วเราก็ drop การ์ดบอสเนาะพีโอนี่เดือนก่อนหน้านั้นก็ drop เนาะคือมัน drop ทุกเดือนนะเราก็แบบว่า ดีใจเนาะแบบ ใบนี้มันเป็นใบที่แบบว่ามันการ์ดมันมูลค่ามันสูงมากเนาะเราก็แบบ ดีใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีวันนี้จริงๆนะครับผมนะ ผมก็เอาไปโพสต์เนาะใน Facebook แล้วก็แชร์ไปในกลุ่มเลนนะฮะแล้วก็ตัดคลิปไฮไลท์ลงไปอะไรเงี้ยมีคนมาแสดงความยินดีเยอะมากนะ รวมไปถึงแบบมีคนมาติดต่อซื้อด้วยนะก็มีอยู่แล้วเนาะ ก็ณตอนนี้ที่ผมลงคลิปเนี่ยรู้สึกว่ามัน drop มาทั้งหมด3ใบแล้วนะครับใบที่3ผมไม่รู้ขายออกไปยังก็เพื่อนๆไปหาสืบกันเอาเองนะ ก็จะมาลงแค่นี้แหละให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเนี่ยผมแบบ <laughs> ตั้งแต่แรกเลยเนาะตั้งแต่ลงจนจบเลยเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคลิปแบบว่าเต็มๆอย่างนี้นะคือแบบว่าเวลา drop การ์ดมันมีคลิปเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า story ที่ดีสำหรับเราเลยมันจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับในทำให้เราแบบลงดันได้เนาะต่อวันต่อไปนะครับผมนะก็ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดไลค์กด Subscribe ช่องTuM2329ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะจะเป็นการ์ดใบไหนก็เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับส่วนนี้TuM2329ขอให้ทุกคนโชคดีในการลงดันนะครับผมนะ ส่วนนี้สวัสดีครับ